สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวโซเชียลครับเจอกับผมแล้วครับกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาคนเดิมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเจ้ากระบะพันยักษ์อีกรุ่นหนึ่งของประเทศไทยนั่นคือเจ้า MG Extender GRAND X ครับ นั่นคือเป็นตัว 4 ประตูยกสูง ออโต้ 6 สปีด และเป็นรุ่นท็อปสุดของเจ้า Extender 4 ประตูนั่นเองนะครับ แล้วทุกท่านผมจะพามาชมว่าภายในภายนอกมันคุ้มค่าราคา 889,000 บาทนั้นยังไง เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมและสำคัญครับ ส่วนโปรโมชั่นต่างๆ หรือมีความสนใจเจ้ากระบะยักษ์คันนี้ไปใช้งานก็อย่าลืมครับ 0830105050 ทักมาเช่นเคย และอย่าลืมผมก็ใส่ลิงก์ด้านล่างให้เหมือนเดิมครับ ใครมีความสนใจก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์วิดีโอชุดนี้เลย เดี๋ยวไปชมกันครับผม
ขอบคุณครับสำหรับพิธีกรหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาครับมื้อนี้นะครับเฮาก็มาทำความรู้จักกับเจ้า MG 4 ประตูครับเขาเรียกว่า GRAND X เนาะ ผมมื้อนี้ขออนุญาตอธิบายเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ เพราะว่า ความต้องการของรถกระบะบ้านเฮานี่ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมมื้อนี้ก็บ่ได้เจ็บคอครับก็สิมาบรรยายให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้มารู้จักกันกับรถกระบะ4ประตูที่อาจจะอยู่นอกสายตาของ ชาวบ้านเฮาหรือว่าผู้ที่ใช้รถกระบะในประเทศไทยก็ดีเนาะ ผมสิบอกว่ารถคันนี้มาด้วยคุณสมบัติคับคลั่งนะครับคันบ่ได้เว้าให้กันฟังก็สิบ่เข้าใจเอ๊ะเป็นหยังคือบ่มีคนใช้เท่าใด แต่สำหรับผมแล้วนี่พอมาศึกษาข้อมูลสำหรับเจ้า4ประตู คันนี้6 สปีดเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามัน คุ้มค่าราคากับ ที่เขาให้มาแค่ 800,000 กว่าบาทนะครับเนาะ ก่อนอื่นครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาทำความรู้จักกับเครื่องยนต์ ของเขาว่าเขาใส่เครื่องยนต์ตัวใดเนาะครับเนาะ เขาเจ้าใส่เครื่องดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับ ก็เป็นเครื่องดอทครับ 16 วาล์วเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เนาะ ระบบจ่ายน้ำมันนี่เป็น common rail ครับ Direct Injection เนาะ ด้วยพละกำลังแรงมาตั้ง 161 โตเลยทีเดียวใน 4,000 รอบครับผม และแรงบิดครับ ถึง 375 ต่อรอบครับ รอบอยู่ที่ 1,500 ถึง 2,400 นิวตันเมตร ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ นะครับ CC 2,000 ซีซีแต่ว่าให้ อัตราเร่งนี่ก็ครับในรอบที่ต่ำครับนั่นหมายถึงว่าการออกโตนะครับการเร่งแซง ต่างๆนี่สิทันใจเลยครับผมบอกเลยว่ารถบ่อืดแน่นอนครับอันนี้การันตีผมขับมาแล้วเนาะ และมาพร้อมกับสเปค โตต่อมาก็คือเรื่องของเกียร์เป็นเกียร์นะครับผม เกียร์นี่เป็น6 สปีดเนาะครับเนาะ กะ ให้ แรงมาแรงบิดจังที่บอกล่ะครับโอ้อัตราเร่งดีคักครับผมแถม บอกได้เลยว่าสูงสะใจและประหยัดน้ำมันนำครับผม และมาด้วยฟังก์ชันต่างๆนานาที่ให้คุ้มค่าราคาที่เราบ่เคยเห็นมาก่อน อาทิเช่น ภายในก็สิเป็นเบาะทูโทนนะครับเนาะเป็นสี ดำน้ำสีน้ำตาลดำผสม แล้วก็ พัสดุนี่เขาสิใส่เป็น หนังครับ เป็นหนังเลยโอ้คุ้มค่าราคาเป็นสีน้ำตาลจังที่เห็นนะครับเนาะ สวยงามอีหลีครับ สำหรับ สิ่งที่พลาดบ่ได้ก็คือ สิ่งที่พวกเราก็ คิดว่ามันน่าสิดีกว่า ค่ายอื่นๆก็มีนะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่เขาเจ้าให้มาด้วยพื้นฐาน บ่ว่าสิเป็นช่วงล่างที่สูง แล่นไปไร่ไปนาก็สำบายนะครับเนาะ ก็บ่ได้ ลำบากบ่ได้ว่ามันคือเตี้ยแท้ต้องไปเสริมแหนบเสริม สปริงอีกโอ้ก็เสียเงินเพิ่มเนาะครับเนาะอันนี้ก็บ่ต้องแล้วเนาะ เดี๋ยวผมสิพา พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสเปคที่ว่า ถ้ามองไปเห็นเขาเรียกว่าระบบความปลอดภัยนะครับเนาะ คันนี้ก็แอร์แบ็กก็มา6ลูกเลยครับผม พร้อมระบบ ควบคุมความเร็วนะครับผม ก็คือ Cruise Control นี่ละนะครับผม ก็มาในรุ่นนี้แล้วนะครับก็ให้มาพร้อมเลยก็คือ ควบคุมความเร็วในระยะที่เฮาแล่นรถไกลๆข้ามต่างจังหวัดเหยียบคันเร่งหลาย มันก็ปวดขาเนาะเฮาก็ใส่ Cruise Control ได้นะครับผม ส่วนที่สำคัญผมสิเว้าถึง ระบบที่ช่วยให้เฮานี่ปลอดภัยในชีวิต ในการใช้งานนะครับเนาะ มันก็สิมีหลายอย่างเนาะไล่มาตั้งแต่ระบบเบรกนะครับก็คือรถเก๋งเลยครับ ก็สิมีระบบ ABS EBD EBA พวกกระจายแรงเบรกให้เอาง่ายๆว่าเบรก ให้มั่นใจเถาะ พออุปสรรคเฮาก็อุปสรรคหยังเฮาก็หลีกหักพวงมาลัยได้มันบ่ล็อกล้อล้อบ่ล็อกนะครับผมก็สิบ่อันตรายเนาะครับเนาะก็สิบ่ลงคลองลงเขา นำเขาเจ้านะครับเนาะระบบต่อมาก็คือระบบควบคุมการทรงโตครับ อันนี้ส่วนมากมันสิมีในรถเก๋งเนาะส่วน เจ้า MG ตัว Extender นี่เขาเจ้าก็ให้มาเลยครับก็โอ้ก็ปลอดภัยครับครับผม ระบบต่อมายังบ่พอเดะยังมีอีกครับ ยังมีระบบป้องกันการล้อหมุนฟรีครับโอ้และระบบควบคุม การลื่นไถลเนาะครับเนาะภาษาอังกฤษเป็นว่า TCS ว่าซั่นว่า Traction Control System พูดแล้วนั่นล่ะครับก็มีคือกันครับ ระบบต่อมาก็คือจะเป็นระบบ การออกตัวบนทางลาดชันครับ ภาษาอังกฤษเพิ่นสิเว้าภาษาย่อว่า HAS พู้น Hill Start Assist System พูดแล้วนั่นก็มีคือกันครับ ระบบต่อมาก็สิเป็นระบบควบคุมความเร็วขณะลงที่ลาดชันครับ ภาษาอังกฤษย่อๆเพิ่นเรียกว่า HDC พู้นแหล้ว Hill Descent Control System พู้นแหละครับ อันนี้ก็มีกันครับ ส่วนมากมันสิมีในรุ่นของ 4คูณ4ก็คือขับ 4มันค่อยสิมีให้เนาะ ลงที่ลาดชันนี่คันนี้ก็มีให้แล้วนะครับเนาะ ต่อมายังมีระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยางก็คือ ลมยาง4ล้อเฮาครับ มันสิมีเซ็นเซอร์จับอยู่คันลมยางมันอ่อนมันก็สิเตือนที่หน้าปัดให้ อันนี้เพิ่นก็มีให้คือกันครับโอ้สุดยอดอีหลี แล้วระบบต่อมานะครับก็คือระบบ เตือนเมื่อรถออกนอกเลนพู้นแหล้ว ภาษาอังกฤษเพิ่นเว้าแหน่จักหน่อยเนาะก็สิเป็น LDW พู้นแหล้ว Lane Departure Warning นะอันนี้ก็มีกันครับ ค่ายดังๆเขาเจ้ามีเจ้านี่ก็มีคือกันครับ นั่นหมายถึงว่าระบบความปลอดภัยของรถคันนี้ ค่อนข้างที่จะมาครบครันนะครับ ในราคา 800,000 กว่าคัน ไปเทียบกับรถตลาดหรือรถเขาเจ้าใช้หลายๆนี่ก็มีในรุ่นล้านกว่าพู้นแหล้วครับ รุ่นที่แพงๆพู้นล่ะค่อยสิมีเนาะอันนี้ 800,000 กว่าก็มีให้แล้วเนาะ อันนี้เป็นสเปคคร่าวๆสำหรับเจ้า กระบะ Extender ที่ผม อยากนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งว่าเอ๊ะคันเรานำมาใช้ ในครอบครัวในชีวิตประจำวันเรานี่ มันสิคุ้มบ่แล้วก็ที่สำคัญคือ ราคามันบ่แพงนะครับ มันก็ สมเหตุสมผลกับตัวรถเลย ผมบอกเลยว่ามันคุ้มกว่าพู้นล่ะครับ คันผู้ใดสนใจนะครับก็อย่าลืมครับก็ ทักผมมาได้ครับก็ทางที่ผมบอกก็คือบ่ว่าสิเป็นเบอร์โทรบ่ว่าสิเป็นช่องทางLINE บ่ว่าสิเป็นใต้คอมเมนต์ของวิดีโอชุดนี้นะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้องบ่มากก็หลายเนาะก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ขอให้ ทุกท่านก็ อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อสิบ่พลาด ข้อมูลดีๆจังซี่ที่ผมจะนำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับคันสนใจโปรโมชั่นดีๆก็ทักมาครับ หนุ่มหน้ามนคนบ้านนารอท่านอยู่สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คิดฮอดเจ้าเด้ ลูกหลานเอ้ย ลืมแล้วบ่เดินขี้ดินใต้ตารางเจ้าเคยควาดเล่นเฮือนน้อยกับหมู่อยู่แซวแซวแต่เขาก่อน ปั้นเขาน้อยไม้เกลือ